จากเย็บผ้าเบอร์นีนา Made to Create นิตยสารไทยแฟรนไชส์กูรูนิตยสารที่รวบรวมความรู้ด้านแฟรนไชส์โดยกูรูชื่อดังรายสองเดือน แพริ มหัศจรรย์แห่งพลังน้ำแร่ธรรมชาติสู่ผิวคุณ
คุณผู้ชมคะเพื่อให้คุณผู้ชมนั้นได้ทราบถึงเทคนิคการดื่มไวน์ที่ถูกต้องนะคะให้ได้สุขภาพและก็ได้อรรถรสในการทานอาหารมื้อพิเศษของคุณด้วยวันนี้อยู่กับผู้เชี่ยวชาญด้านไวน์แล้วค่ะอาจารย์ไพรัช อินทพุทธค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณลิซ่าครับ
วันนี้ขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะให้เกียรติกับรายการ The Lisa Show ก่อนอื่นเลยค่ะอยากให้อาจารย์บอกคุณผู้ชมสักนิดหนึ่งว่าจริงๆแล้วการดื่มไวน์เนี่ยมันดีกับสุขภาพเรายังไงอะคะ
ไวน์เป็นเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์น้อยนะครับ มีประมาณสิบสองถึงสิบสาม
ค่ะ
ดีกรี และมันมีประโยชน์เพราะว่ามันเป็นอาหาร มันเป็นของที่ทานคู่กับอาหาร
อืม ทานคู่กับอาหารได้
ใช่ครับ
อย่างนี้อาจารย์ขาเวลาเราไปร้านอาหารต่างๆเดี๋ยวนี้เนี่ยโอ้โหกำลังนิยมเลยคนไทยคนทำงานเวลาหลังเลิกงานก็จะดื่มไวน์กันแล้วก็ทานอาหารด้วย
ครับ ครับ
ปกติเวลาเราเปิดเมนูไวน์ค่ะอาจารย์มันเยอะมากเลย
อ่า
ไวน์ที่ดังๆจริงๆแล้วเหมาะกับมื้ออาหารมีอะไรบ้างคะอาจารย์
จริงๆไวน์ดังมันก็มักจะมักจะแพงอะนะครับ ที่มันแพงก็เพราะว่ามันดีมันถึงดังอะนะครับ
<laughs> ค่ะ ใช่ค่ะ
ดังๆบ้านเรานี่ก็คนบ้านเราก็นิยมไวน์บอกโดไวน์ฝรั่งเศสนะครับ
ค่ะ
บอกโดไวน์ฝรั่งเศสระดับ top top ดังๆนี่คนเราบ้านเรารู้จักมากที่สุดก็คือมูตองลอชชิล
โอ
ชาโต้มูตองลอชชิลเป็นไวน์บอกโดที่อยู่ใน
้ ค่ะ
หนึ่งเขาเรียกว่าหนึ่งในห้าอรหันต์แต่เป็นอรหันต์ที่คนชอบดื่มมากที่สุดเพราะมัน
อ๋อ เพราะอะไรอะคะ
หนึ่งมันดีล่ะมันมาจากแร่ธาตุในดินที่ดีแล้วก็มีประวัติความเป็นมาเขาก็ถ่ายทอดด้านเทคนิคด้านอะไรต่างกันมา
ค่ะ ค่ะ
จนถึงปัจจุบันนี้ก็ใช้เวลานานมากแล้วนะครับแล้วก็พอมีการจัดเกรดคุณภาพจริงๆแล้วมีการชิมจัดเกรดเขาก็แบ่งระดับคุณภาพเอาไว้มูตองลอชชิลเป็นหนึ่งในห้าที่อยู่บน
อืม ค่ะ
top rank เรียก top class เรียกว่า
อ๋อ
first class
มูทองลอตชิลเหรอคะ
ครับมูตองลอชชิลครับ
อ๋อแล้วคนไทยอ่ะจะคุ้นกับชื่อเวลาเรียกไวน์มันจะมีชาดอนเน่ใช่ไหมคะ
อ่า
มีเมอร์โลอันนี้มันเป็นชื่ออะไรอะคะ
ครับ อันนี้เป็นชื่อขององุ่นพันธุ์องุ่นที่นำมาทำไวน์นั้น
อ๋อ
นะครับเพราะองุ่นแต่ละพันธุ์นั้นเขาจะมี character ส่วนตัวมาแต่กำเนิด
ค่ะ อ๋อ
พอเอามาหมักกับยีสต์แล้วก็ไปบ่มในภาชนะที่แตกต่างเขาก็จะสร้างรสและกลิ่น
ค่ะ มีกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ใช่ไหมคะ
ที่ ที่เป็นเอกลักษณ์มันก็จะเป็นทางใครทางมันอยู่เพราะฉะนั้นก็เลยต้องกำหนดเอาไว้ข้างขวดว่าไวน์นี้มาจากองุ่นพันธุ์นี้นะโดยเอา
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
ชื่อพันธุ์องุ่นมาเป็นชื่อไวน์
ค่ะอย่างนี้อาจารย์ยกตัวอย่างที่เป็น top hit ได้ไหมคะสักสามอย่างก็ได้ที่เป็นองุ่นสามพันแล้วก็ชื่อเรียกที่ถูกต้องที่คนไทยนิยมค่ะ
อ่า ครับ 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 ไวน์ขาวก็จะมีอยู่ สามพันธุ์ที่คนชอบมากที่สุดทั่วโลกนะครับก็มีชาโดเน่อ่าก็จะเห็นข้างขวดเลยว่าชาโดเน่ส่วน่ผู้ผลิตนั้นอะไรอีกเรื่องหนึ่งแล้วก็มีโซวินยองบลอง
ค่ะ ค่ะ อา Chardonnay ใช ค่ะ อ๋อ Sauvignon
โซวินยองบลอง yes ก็เป็นองุ่นประเภทที่มีความหอมหวานไม่หวานคือมัน
อืม
fruity มันชุ่มคอจิ๊ดจ๊าดนะครับ
อ๋อเป็นรสผลไม้หน่อยค่ะ
อ่าแล้วก็กลิ่น herb กลิ่น spice มันก็ไปกับอาหารประเภทแซ่บๆบ้านเราได้ดีทีเดียว
อันนี้ Sauvignon นะคะ
ซอวิยองบลองและอีกอย่างหนึ่งก็คือ ริสลิง
Riesling อืม
อ่าริสลิงริสลิงนี้เป็นองุ่นที่ออกเปรี้ยวก็เยอะหวานก็เยอะแต่มีความนุ่มนวลก็จะมีความเข้มข้นในตัวเพราะว่ามีเปรี้ยวหนักหวานหวานเยอะอันนี้ก็จะไปกับอาหารประเภทปรุงหลากหลายของบ้านเราได้เป็นอย่างดี
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
อันนี้คือไวน์ขาวยอดนิยม
นี่อันนี้ไวน์ขาวแล้วไวน์แดงล่ะคะอาจารย์
นะครับ ไวน์แดงยอดนิยมนี้ค่อนข้างจะหลากหลายนิดนึงนะครับล้วน
เยอะเลยเหรอคะ <chuckles>
เพราะเป็นพันธุ์ที่เข้มข้นบ้านเราก็ชอบความเข้มข้นใช่ไหมฮะความ
ค่ะ
spice อยู่แล้วเพราะฉะนั้นคาเบอร์เนซูวิยองถือว่าฮิตสุดยอดเหมือนกัน
อืม
top hit เลยคาเบอร์เนซูวิยอง
ค่ะ Cabernet Sauvignon
เป็นเพราะเป็นองุ่นที่มีความฝาดจัดแล้วก็มีความเปรี้ยวจี๊ดอยู่ในตัวแล้วก็มีความหอม spice มีความ complex อบอวลเยอะ
ค่ะ
ถ้าเขามาจากแหล่งที่ดีแล้วก็ผลิตอย่างดีโอคาเบอร์เนซูวิยองเป็นเป็นไวน์แดงที่สุดยอด
อืมสุดยอดแห่งไวน์เลย
ครับ
อันนี้คือดัง ๆ ที่เราเราจะได้ยินกันบ่อย
ดังๆ ครับใช่ครับ
ๆเวลาเราสั่งไวน์ใช่ไหมคะอาจารย์ทีนี้ถ้าเกิดเราอยากจะรู้เทคนิคในการดื่มไวน์บ้างดีกว่า
ครับ อืม
อย่างงี้เราพอจะรู้แล้วว่าสั่งอะไรเหมาะกับเมนูไหนนะคะ
ครับ
แต่เวลาสั่งมาแล้วอะค่ะดื่มยังไงให้ดูแบบดูดีมีรสนิยมหน่อยค่ะอาจารย์
อืม ครับการดื่มไวน์ให้คุ้มเงิน
ค่ะ
ดื่มให้มีรสนิยมมันก็มีท่ามีทางมีเทคนิคอะไรของมันนะครับ
อา ค่ะ
ไม่งั้นก็ก็มันเป็นของที่มีวัฒนธรรมนะครับก็ต้องต้องถ้าคนจะบอกว่าดัดจริตมันก็จำเป็นต้องดัดเพราะว่ามันเป็นเครื่องดื่มที่มันมีที่มาที่ไปของเขา
<laughs> มันมันเป็นเครื่องดื่มที่ดูหรูหรา
ครับเขามีธรรมเนียมของเขามานะครับเพราะก็สำคัญก็คือคุณภาพของเขาดื่มให้คุ้มคุณภาพคุ้มคุ้มค่าเนี่ยเราก็มองไปที่คุณภาพคุณภาพของไวน์นั้นมันอยู่ที่รสกับกลิ่น
นะคะ อา ค่ะ อืม
กลิ่นมันมีคุณค่าตั้ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้น
ค่ะ
ส่วนรส สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นสำคัญตรงที่ดื่มอย่างไรให้มันได้กลิ่นครบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
ถ้าขวดละร้อยบาทขวดละพันบาทเนี่ย
พัน
เจ็ดร้อยบาทมันอยู่ที่กลิ่นแล้วมันดื่มอย่างดื่มอย่างไรให้มัน
ค่ะ ไม่ใช่ดื่มเป็นน้ำเปล่านะคุณผู้ชมมัน
อ่า
ไม่ใช่
เพราะประเภทยกกรุ๊ปนี่โอ้โหเจ็ดร้อยบาทที่หายไปฟรี
เออ อันนี้ไม่ถูกแล้ว
น่าเสียดายเพราะฉะนั้นก็เลยต้องดื่มแบบให้ได้รับกลิ่นเต็มที่เท่าที่จะทำได้เขาก็มีวิธีการของเขาก็คือ
ค่ะ ยังไงคะ?